อี พี นี้นะป๊อป สาม ดี จะพาทุกคนมาดูนะครับผมนะฮะสมพงษ์การช่างนะครับผมนะฮะในเวอร์ชันของ Farming Simulator สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับผมนะฮะก็มีน้องท่านหนึ่งครับอยากชมนะครับผมว่า อยากดูรถตีดินสมพงษ์การช่างนะครับผมนะฮะในเวอร์ชันของ สองพันยี่สิบห้า นั่นเองครับผมนะวันนี้ก็เลยจัดให้เลยครับผมนะฮะนี่เดี๋ยวผมพาดูรอบคันกันเลยนะครับ นี่ดูความสมจริงของยี่สิบห้าครับผมจะดูแบบว่า ตัวรถจะดู สมจริงขึ้นนะฮะคมชัดนะครับผมเรื่องสีนะฮะไม่แตกไม่อันนี้เกินไปครับผมนะ โดยรวมแล้วก็ ถือว่าโอเคครับผมนะฮะอืมนะครับ ด้านหลังนี่ผมอัปเกรดตัว อันนี้เป็นพับได้ครับผมนะตรงปีกนะครับผมนะนี่สามารถพับได้ครับผมนะฮะเปิดขึ้นได้แบบนี้นะอือ นี่เลยครับผมสวยงามฮะอืม ก็ใครที่อยากไปดูเวอร์ชันสิบเก้า ก็ย้อนไปดูได้นะในวิดีโอนะครับผมนะฮะ นี่ดูช่วงล่างครับผมนี่ โมเดลเดียวกันเลยนะผมแปลงมาครับผมอืม นี่ดูรอบคันสวยครับผมสวยนี่ ไฟหน้า ดีแม็ก ครับ น่าจะเป็นรุ่น สองพันยี่สิบนี่ครับผม เอ ฝั่งนี้เป็นเทอร์โบครับผม โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูระบบกันเลยครับผมนี่ สตาร์ทเครื่องครับอืม ด้านใน ไม่มีอะไรครับด้านใน <laughs> เหมือนมันบั๊กครับผมตรงนี้โอ้โหคันโยกโผล่มา อืม รายละเอียดด้านในก็ประมาณนี้ครับผมนี่ นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดู ตรงนี้เวลาวางก็มันจะพับลงอัตโนมัติครับผมเวลายกก็ยกพร้อมกันครับนี่ แต่ว่าตัวตัวจริงนี่ปีกอาจจะพับแยกครับผมนะฮะแต่ผมทำแบบว่า ประมาณนี้นะฮะ นี่อันนี้ก็ยกขึ้น ยกขึ้นแล้วก็เราก็พับไปครับผมนี่ดูเท่ครับ สมพงษ์การช่างครับผมโอเคฮะ อันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาปั่นดูครับผมนี่ ลองปั่นดู มาลง โคลนกันสักหน่อยครับดูความสมจริง นี่ฮะ เป็นรอยเลยครับผมนะ รอยล้อแท็กเลยครับผม นี่ผมพาไปม้วนดูสักรอบก่อนแล้วกัน ก่อนที่จะปฏิบัติงานครับเราต้องเล่นก่อนนะครับ ทดสอบระบบล้อแทร็กกันสักหน่อย นี่ Signature ของ Farming ยี่สิบห้า ก็คือนะ ความสมจริงของระบบโคลนระบบน้ำนั่นเองนะฮะเฮ้ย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  โอเค อันนี้เราโม้ไปเยอะไปแล้วทุกคนนะฮะ ทำการทำงานบ้างแล้วกันนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเริ่มเริ่มปั่นกันเลยครับผมนะฮะต้องการความเรียบนะฮะนี่ โอเคเปิดลอตเตอรี่ครับผม เดี๋ยวผมเปิดไว้ก่อนแล้วกัน เราปั่นให้ดูครับเอฟเฟกต์ของมันครับผม นี่ฮะ โอ้โหเรียบเลยครับผมดู เรียบสวยเลยฮะละเอียดเลยครับผม อืม ปิดดีกว่าเดี๋ยวมันกระเด็น <laughs> เดี๋ยวหินมันกระเด็นใส่ครับ นี่โอ้โห เฮ้ยผมทำมาสั้นเกินไปหรือเปล่าวะ เหมือนรถจริงนี่มันจะยาวกว่านี้นะฮะ ตัวปีกด้านหลังโรตารี่ฮะ เท่มากคันนี้ครับผม เขาดีไซน์มาให้มันดูแบบ ล้ำสมัยครับผมนะฮะดูเท่เลยฮะไม่เหมือนทรงพวกทั่วไปครับทั่วไปก็ตู้แอร์ธรรมดาฮะ ตัวนี้แบบตู้แอร์แบบ ทรงยุโรปเลยนะเออ ทรงยุโรปเนี่ย เหมือนรถพวกรถเกี่ยวยุโรปนะครับ นี่ ต้องปั่นให้เลยครับแล้วค่อยยก เลี้ยวกลับด้าน ไปจัดไปครับผม จึก เนี่ยเราอุตส่าห์ปั่นเรียบแล้วนะฮะพอไปโดนล้อแท็ก เป็นรอยใหม่เลยทุกคน เออ <laughs> ตลกดีฮะ นี่ มันต้องปั่นรอบแบบนี้เปล่าวะหรือต้องเดินซิกแซกเอาผมว่าน่าจะเป็นซิกแซกเอานะฮะ เดี๋ยวเราเอาเป็นแบบรอบดีกว่าฮะตอนนี้ วนรอบที่เดิม <laughs> เพื่ออะไรวะ อ่ะวางด้านในแล้วกัน หมุนเอาเลยฮะ อืม มันต้องปั่นตรงที่มันมีตอซังครับผมอันนี้ผมมา เล่น กับน้ำดีกว่าให้มันสมจริงครับ มันไม่สามารถเปิดน้ำได้เหมือนเวอร์ชั่นทั่วไปครับเวอร์ชันเก่าๆเนาะ มันเปิดได้เฉพาะ ตอนที่ นาโดนเกี่ยวแล้วนะผมตอนมีตอซังเปิดน้ำไม่ได้ครับผม ถ้าเปิดได้ผมว่าเท่น่าดูนะครับ ตอนเราไปปั่นนะ ปั่นตอซังแล้วก็ มันเรียบนะอันนี้ ผมเล่นมา เปิดน้ำก่อนเอาเล่นแบบเวอร์ชันเปิดน้ำก่อน ดูการสะท้อนแสงของ แผ่น เหล็กครับผมนะฮะดูสมจริงมากครับ นี่ม้วนไปม้วนไปไอ้หนู นี่ดู ตัวยี่ห้าเนี่ยจะมี ป่อง เขาเรียกว่าฝานะฝาที่ เวลาไม่สตาร์ทเครื่องมันจะปิดอัตโนมัตินะกันฝนเข้าอะ <laughs> เออ นี่ดู ตรง ท้ายโรตารี่มันปักมันหมุนด้วยนะทุกคนนะเอออันนี้มีพัดลมหมุนด้วยนะพัดลมเครื่องนะครับนี่ดูโอ้โห เท่เท่ฮะ ใครที่สนใจนะผมนะฮะติดต่อที่เพจใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามนะฝากกดติดตามช่องน้าป๊อปด้วยแล้วกันนะครับผม ใครที่อยากชมแบบไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะฮะ จัดให้แน่นอนครับผม คอมเมนต์ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ผมจัดได้ครับผมแต่อย่า ถ้ามัน คนติดตามเยอะเมื่อไหร่นะฮะอาจจะขอไม่ได้นะคนนะต้องรีบขอก่อนนะฮะตอนที่คนน้อยๆนะ <laughs> นี่ขู่ไว้ก่อนเนี่ยเออ เนี่ยผมทำก็ผมก็ต้องมีความหวังครับว่า อนาคตคนติดตามเยอะๆนะหลักแสนหลักล้านเนี่ย น้ำเริ่มเยอะแล้วนะครับผม น้ำเริ่มท่วมแล้วอืม โมเดลตัวนี้เป็นของน้อง อ่าที่ ทำขายนะในเฟซนะผมไปซื้อมานะครับผมนะไม่ได้ทำโมเดลเองนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาทำแล้วครับช่วงนี้ครับ งานรัดตัวครับผม อ๋อดีแล้วครับที่มีงานทำเนี่ยเอ้ย โอเคม้วนม้วนม้วนอึช นี่ ไปฮะ สมพงษ์กันช่างดู เราเก็บรายละเอียดมาดีครับอันนี้ เก็บมาเยอะจน ไฟล์มีขนาดใหญ่มากเลยผมผมต้องทำการ อ่าทำการดัดแปลงให้มันไฟล์มันเล็กลงครับไม่งั้น มันเด้งครับผมนะฮะเออนะ <laughs> ไฟล์มันใหญ่เกินนะ เออประมาณนั้นประมาณนั้นเอ้เรียบร้อยครับผม นี่ นี่เปิดโรตารี่โชว์เลย เรียบร้อยครับผมโอเคครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนนะฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามกดติดตามด้วยนะครับผมนะฮะสำหรับวันนี้นะป๊อป สาม ดี ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย